สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพามาเก็บ ลูก Cloud berry หรือคันแปลเป็นภาษาไทยก็ว่า เบอร์รี่ก้อนเมฆ ภาษาท้องถิ่นนอร์เวย์ก็แล้วแต่สิออกสำเนียงแบบใดตามภาษาท้องถิ่น แถวนี้เขาก็เอิ้นลูก มุนตะ Moltebær หรือ Moltebær อันนี้เนาะ แต่ว่าจักบ้านเฮาก็จักว่าเอิ้นหยังดอกเพราะมันบ่มีอยู่บ้านเฮา ไอ้ลูกเบอร์รี่ชนิดนี้นี่ก็ ภาคเหนือค่อนข้างจะหาง่ายค่ะ ก็แล้วแต่ท้องถิ่น ซึ่งเขาถือว่าเป็น เป็นทองคำของภาคเหนือค่ะ เพราะมีราคาค่อนข้างแพง แล้วก็แต่ละท้องถิ่น ก็จั่งได้มีกฎระเบียบในการเก็บ กฎระเบียบในการเก็บที่ค่อนข้างสิเข้มงวดนะคะ จั่งที่อยู่เนี่ยชุมชน เป็นเกาะอันเดยทั้งภาคเหนือนะคะ ก็สิมีกฎระเบียบว่า ห้ามไปเก็บลูก ลูก Cloud berry หรือว่าลูก Moltebær เนี่ย ใน ในที่ดินของ เอกชนหรือว่าที่ดินส่วนตัว กฎของชุมชนก็ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ นอกจากกฎของชุมชนแล้วก็ยังมีเป็นกฎของมณฑลภาคเหนือนอร์เวย์หรือ ทั้งภาคเหนือสุดนอร์เวย์ที่เขาเอิ้นว่าฟินมาร์ก ก็สิค่อนข้างเข้มงวดนะถ้าบ่บ่แม่นคนท้องถิ่น ก็บ่สามารถสิเข้าไปเก็บได้นะจ๊ะ ราคาก็ค่อนข้างแพง แล้วก็คนภาคเหนือก็นิยมกิน ส่วนในการเก็บนี่ เขาก็สิมีระเบียบว่า สิเก็บไอ้ลูก Cloud berry หรือ Moltebær เนี่ย เฉพาะลูกที่สุกแล้วเท่านั้นสุกพร้อมเก็บก็จั่งประมาณนี้นะคะ สุกพร้อมเก็บก็คือ อันนี้เขาสิเอิ้นว่ากลีบเลี้ยงของดอกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแต่ว่าภาษาไทยจักเอิ้นหยังแล้วก็เลยก็ลืมแล้วค่ะต้องเปิดนะคะ ก็น่าสิเอิ้นว่ากลี กลีบเลี้ยงเนาะ นี่ค่ะต้องเปิดลักษณะนี้ แล้วก็ ถ้า ถ้าเพิ่นสุกเต็มที่แล้ว แล้วกลีบเลี้ยงเพิ่นเปิด เพิ่นก็สิเก็บง่ายค่ะสิเก็บง่าย ก็คือสิเก็บ เด็ดออกมาจาก ขวนของดอกง่ายๆเลยนะคะ กฎระเบียบก็ต้อง เก็บประมาณนี้นะคะ ถ้าที่บ่สุกนี่ห้ามเก็บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกที่บ่สุกเนาะค่ะเนาะ ระเบียบในการเก็บคือห้ามเก็บลูกที่บ่สุกเป็นเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องของการอนุรักษ์นำนะ อีกส่วนหนึ่งก็ ก็บ่เป็นการเอาเปรียบผู้เก็บคนอื่นนะคะ เพราะบางคนมาเก็บไอ้ลูกที่ยังบ่สุกเต็มที่ ก็ก็มาเก็บไปโลดจั่งซี้นะคะ ก็เก็บไปหมดจั่งซี้บ่ท่าให้มันสุกก่อนบัดนี้ผู้มาทีหลังก็สิบ่ได้เก็บ ก็เลยในชุมชนก็สิเป็นการขอร้องกัน หรือบังคับกันว่า เก็บต้องเก็บลูกที่สุกเท่านั้น จั่งลูกนี่ก็ประมาณเหิมๆก็บ่ทันได้สุก แต่เราสิเก็บได้บ่ได้ก็คือทดสอบเบิ่งหัวก็กดนิ่มๆค่ะ แต่ว่าอันนี้นิ่มๆนี่ก็พอเก็บได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้สุกเต็มที่ ถ้าเราเก็บเอาไปไว้บ้านแล้วก็ประมาณจักมื้อหนึ่งเพิ่นก็สิ สินิ่มพอกินได้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สุกเต็มที่ปานใด แต่ว่าสิเก็บก็พอเก็บได้อยู่เพราะ กลีบเลี้ยงเพิ่นก็เปิดแล้วนะคะ ก็สิพอเก็บได้อยู่ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสิเป็นลูกที่ สิพาไปเบิ่งลูกที่ค่อนข้าง ค่อนข้างที่สิดิบๆแหน่ ที่ยังบ่ทันสุกปานใดก็จั่งประมาณนี้นะคะ กดเบิ่ง ส่วนหัวของเบอร์รี่เพิ่นนี่เนาะส่วนส่วนสูงสุดของเพิ่นเนี่ยสิแข็งนะคะ แบบนี้เพิ่นก็ห้ามเก็บนะคะ ห้ามเก็บ แต่ว่า อาจสิเป็นคนไทยเราหรือว่า บางคนแหละเนาะ เพิ่นก็สิมักกินเปรี้ยวๆส้มๆเอาไปกินกับพริกเกลือ อันนี้เพิ่นก็ ก็เป็นการขอร้องว่าห้ามเก็บกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเอาเปรียบผู้มาเก็บ คนอื่นทีหลังที่มาเก็บทีหลังก็สิบ่ได้ เพราะว่าผู้เก็บก็สิเก็บอันบ่สุกเอาไปหมดนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการอนุรักษ์นำนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวย่างเบิ่ง คันเก็บก็ต้องเก็บอยู่ในที่ดินเจ้าของเท่านั้นที่ดินที่เจ้าของเป็นเจ้าของ หรือบ่ซั้นก็ต้องเป็นพื้นที่ของป่าชุมชน ที่เป็นส่วนของป่าชุมชนที่บ่มีผู้เป็นเจ้าของนะคะก็อาจสิสามารถเข้าไปเก็บได้ จั่งเทิงภูเขาสูงจั่งซี้เนาะหรือเป็นป่า ส่วนของป่าอนุรักษ์นี่ก็เก็บได้อยู่นะคะ ส่วนนี้กลีบเลี้ยงก็เปิดแล้วแต่ว่าคันพอพื้นเก็บก็สิพอเก็บได้อยู่ แต่ว่าค่าใส่ดีก็คือรออีกจักหน่อย นะคะ รออีกจักหน่อยให้เพิ่นสุกซะก่อนจั่งค่อยเก็บประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศ อืม เป็นย่างเบิ่งปีนี้บ่ค่อยหลายปานใดค่ะปีนี้ สิบ่ค่อยหลายปานใด ก็สิเป็นบางปีถ้าอากาศดีๆ อ่า ช่วงที่เพิ่นออกดอกในช่วงอากาศดีๆ ก็สิหลายเพราะว่า ไอ้ Cloud berry หรือว่ามุนตะนี่ เพิ่นต้องอาศัยแมลงในการผสมเกสรค่ะ ต้องมีแมลงในการผสมเกสร ถ้าช่วงที่อากาศบ่ดีหนาวๆ อ่า หรือฤดูหนาวที่มันยาวนาน ไอ้พวกแมลงที่มาช่วยในการผสมเกสรต่างๆ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมา อ่า ยังบ่ทันได้ออกมาจากไข่ พวกแมลงก็หมายถึงแมลงภู่แมลงผึ้งนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็ยังหลบซ่อนตัวอยู่เพราะมันหนาว ถ้าอากาศดีเพิ่นก็สิออกมาเร็ว แล้วก็เป็นระยะที่ดอกมูลตานี่ออกดอกบานพอดีนะคะ ก็จะได้รับการผสมเกสรในปีนั้นก็สิหลาย ค่ะ อันนี้ก็ก็บ่ได้สุกนี่ค่ะ ก็นี่ก็เอาเพิ่นไว้ก่อนก็บ่เก็บค่ะ มุนตาของทางภาคเหนือนอร์เวย์นี่สิมีสีแดงสดใส โดยเฉพาะอยู่เกาะนี่นะคะ สิสีแดงสดใสกว่าของทางสวีเดน เพราะ เพราะเคยไปเห็นของทางสวีเดนเพิ่นเอามาขาย อ่า สีสิเหลืองซีดๆค่ะ แต่นี่ถ้าเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็สิออกส้มๆจักหน่อย แต่ว่าสีก็ยังสดใสอยู่ค่ะ ก็รสชาติก็สิดีกว่าเนาะ ถ้าอากาศหนาวเย็นนี่ก็สิเฮ็ดให้ดอกมุนตะทางภาคเหนือนอร์เวย์นี่ รสชาติก็สิดีกว่า อ่า ทาง ทางใต้ๆแหน่หรือทางสวีเดนที่เพิ่นร้อนกว่านะคะ อันนี้ก็บ่ได้สุกดีปานใดนะคะ ก็สิประมาณนี้ เป็นลูกเบอร์รี่ที่ค่อนข้างมีกฎหมายควบคุมนะ เพราะเป็นที่นิยมของคนนอร์เวย์นะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ รสชาติเพิ่นก็สิออกหวานอมเปรี้ยว แต่ว่าสิมีกลิ่นพิเศษนะ แต่คนไทยเราก็อาจสิบ่ค่อยมักปานใดก็ได้ค่ะ แล้วเม็ดก็ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าวิตามินซีนี่เพิ่นสิสูงค่ะ มีวิตามินซีที่สูงคัก อ่า ทางฟินแลนด์เพิ่นก็สิเอา เอาไปเฮ็ดครีม ครีมพอกหน้า หรือรักษาสิวฝ้า เพราะวิตามินซีสูง เฮ็ดให้หน้าขาวใส ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเนาะ เบิ่งรายละเอียด เอ้อ แล้วก็อัน อันมุนตะนี่เนาะ สิเป็นพืชตระกูลเดียวกับกุหลาบค่ะ เบิ่งใบเพิ่นสิคล้ายๆกัน เป็นตระกูลกุหลาบ ดอกเพิ่นก็ ก็ ก็สิคล้ายๆดอกกุหลาบค่ะ แต่ว่าเป็นกลีบมีชั้นเดียว สิมีความคล้ายกุหลาบอีหลีนะคะ อันนี้ก็เลยเดี๋ยวสิได้หาดอกไม้เบิ่งนำอยู่ค่ะ อ่าในคลิปต่อไปสิเคยถ่ายเอาไว้ หรืออาจสิเอาเอาดอกเพิ่นมาแทรกให้เบิ่งนะคะ สิดอกสิเป็นสีขาว กลีบสิมีชั้นเดียว คล้ายๆกุหลาบอะ หรือว่าตระกูลเดียวกับกุหลาบอะเนาะ เนี่ย มีกลีบเลี้ยง นี่ฮะ อันนี้ก็สิมีเมล็ดข้างใน ค่ะ ลักษณะเมล็ดเพิ่นก็เป็นแบบคลัสเตอร์เนาะ ก็เป็นแบบกลุ่มๆ การกินก็เคี้ยวกินทั้งเมล็ดเลยค่ะ เมล็ดก็บ่ได้แข็งปานใดดอกก็ยำกินหมดเลย การเอาไปเฮ็ดแนวกิน เดี๋ยวก็สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งค่ะ ก็คือเอา ปั่นครีมเอาไปกินกับครีมครีมปั่นค่ะแซ่บจ้ะ นี่ สำหรับทองคำของภาคเหนือฉายาเพิ่นก็ ทองคำของภาคเหนือเพราะมีราคาค่อนข้างแพง อาคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ อ่า ตั้งแต่ สองพัน ฮอด สามพัน บาท ต่อลิตรนะคะหรือต่อกิโล ประมาณนี้ค่ะ อ่าก็คือแพงกว่าเบอร์รี่ชนิดอื่นๆแล้วก็การเกิดของเบอร์รี่ชนิดนี้ก็สิเฉพาะถิ่นค่ะ ดินเพิ่นก็นี่ก็ก็ก็ต้องเป็นดินโดยเฉพาะที่มีความสมบูรณ์นะคะแล้วก็มีความชื้น จะเป็นเฉพาะตัวนะคะจะสิบ่ได้เกิดทั่วไปค่ะ ส่วนหลายก็สิเห็นแต่ทางภาคเหนือของนอร์เวย์นะคะ โอ๊ย <laughs> ยายา โอ้ดูฟินออกมาไงเอาสามีมาแล้ว โอ้กิระ
Jeg gikk dit hvor jeg vet det er mye multer, men det var noen som har vært der og plukka alt.
โอ้ยว่าได้ออดอะไรเลยเด้
Ja.
โอ้ เดี๋ยวสั้น อืม จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่